นั่นแน่
อ่าซาอุเมื่อวานเล่นได้สิบเต็มสิบไหมคะ
ขอบคุณเสื้อบอลด้วยนะครับจากเลสเตอร์ซิตี้
ใช่
วันนี้ต้องเชียร์เพื่อนผมหน่อยชินจิโอคาซากิญี่ปุ่นเจอกับเยอรมัน
อืม
เมื่อวานคือจริงๆซาอุคนก็คงจะโอ้โหชื่นชมกันไปแบบสุดยอดหมดแล้วนะครับแต่ผมจะพูดในสิ่งที่ คนอาจจะมองข้ามไปคือทุกคนบอกว่าซาอุสุดยอดสุดยอดจริงๆในการที่สามารถชนะอาร์เจนตินาไปได้สองประตูต่อหนึ่ง ผมให้ เก้าจุด เก้าเก้าแปด เต็มสิบ
ทำไมอะคะหายไปสองแต้มอะ
คืออย่างนี้ครับฟุตบอลที่สมบูรณ์แบบเนี่ยเป๊ปกวาร์ดิโอลาเออวันนี้แปลกมากนะ
อืม
เป๊ปกวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมของแมนซิตี้ประกาศต่อสัญญาอีกสองปีวันเดียวกับที่แมนยูประกาศยกเลิกสัญญาโรนัลโด
อ่า ใช่
ก็เป็นการเป็นการสื่ออะไรบางอย่างนะครับแล้วโรนัลโดก็คงจะรู้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับไปดูใน YouTube ChampJudPai ผมพูดละเอียดหมดแล้วว่าทั้งหมดนั้นเป็นการ engineer หรือว่าเป็นการวางแผนของโดหมดแล้วเพราะว่าทุกอย่างเห็นไหมเขาวางระเบิดแมนยูเสร็จเขาบินไปอยู่ที่กาตาร์
เออ อืม
แมนยูประกาศเลิกสัญญาเสร็จปุ๊บเขาเปิดตัวนาฬิกาใหม่เป็นนาฬิกาที่เขากำลังเหินขึ้นไปโขก
อืม
ประตูแต่เป็นการโขกใส่แมนยูฉะนั้นทุกอย่างมันโดนมันโดนวางแผนมาหมดแล้วอย่าไปจริงจังกันเยอะเพราะอย่างที่พูดไปโดจะอยู่โดจะไปชีวิตคุณไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายแต่ซาอุเมื่อวานเปลี่ยนแน่
อืม อืม
พูดถึงเป๊ปกวาร์ดิโอลาซึ่งตัดสินใจฝากอนาคตกับแมนซิตี้ต่ออีกสองปีเขาเคยพูดคำหนึ่งว่าเฮ้ย ฟุตบอลที่สมบูรณ์แบบของคุณคืออะไร เป๊ปบอกว่าฟุตบอลที่สมบูรณ์แบบของผมก็คือคู่แข่งต้องไม่ได้บอลแม้แต่วินาทีเดียว
โอ้
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แต่ความหมายของเป๊ปก็คือไม่ว่าคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหน
ใช่
there must be something that you can always improve หรือว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างซึ่งคุณสามารถจะปรับได้ เมื่อวานผมได้ดูเกมซาอุอย่างสุดดีใจมากวันนี้เสียงอาจจะแหบเล็กน้อย
อืม ตะโกน
เพราะว่าผม
เชียร์
ผมผมเชียร์ทุกชาติที่เป็นเอเชียโดยเฉพาะเกาหลีเพราะเกาหลีเนี่ยผมมีเสื้อซนฮึงมินมีงานศิลปะซนฮึงมินญี่ปุ่นผมค่อนข้างจะมีความสนิทแล้วก็ชื่นชมชินจิโอคาซากิซึ่งเป็นตำนานทีมชาติญี่ปุ่นแล้วก็ที่บ้านก็ทำธุรกิจกับญี่ปุ่นฉะนั้นจะทำอะไรต้องเชียร์คนใกล้ตัวมีสองจุด
อืม
จุดที่หนึ่งเนี่ย คือพอคุณตื่นเต้นเยอะๆเนี่ย มันจะลน เราจะเห็นตอนจบที่น่ากลัวมากก็คือการ
ใช่
miscommunication หรือว่าการที่ไม่สื่อสารปกติเนี่ยเวลาบอลโยนมาเนี่ยโกมันต้องพูดว่าขอโทษนะเฮ้ยของกู
อืมอืมอืม
ถูกไหมฮะ คือเป็นการพูดอย่างนั้นก็คือหลีกไปโกจะออกมา มีจังหวะหนึ่งโกซาอุกับกองหลังปะทะกันอย่างน่าเสียวไส้ซึ่งมาวันนี้สำคัญมากนะฮะถ้าใครได้ดูถ่ายทอดสดเมื่อวานกล้องถ่ายภาพช้าหนึ่งครั้งแล้วตัดภาพเลยคืออะไรก็ตามที่มันหวาดเสียวที่หลายคนอาจจะอยากเกลือกดูเช่นโอ้มันตายหรือไม่ตายพวกนี้ห้ามออก
อืม อืม
ความเป็นสากลไม่ควรโชว์อะไรอย่างนั้นซึ่งอันนี้คือจุดแรกผมเชื่อว่าพอมันคงกดดันมากๆเนี่ยหูคงอื้อกันหมดโกก็คงจะพูดหรือเปล่าไม่รู้แต่สุดท้ายโกซาอุได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของเกมด้วยแต่โกออกมาจังหวะนั้นโป้งอันนั้นน่ะ
อืม
ถ้าเกิด ใจเย็นกว่านั้นมีสติกว่านั้น การเลี่ยงเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นได้กับอีกหนึ่งเหตุการณ์ซึ่งผมตกใจมากในช่วงท้ายเกมเนี่ยก็คือซาอุได้บอล คุณจำได้ไหมเกิดอะไรขึ้น คิดอะไรไม่ออกเตะบอลทิ้งออกนอกสนามไปเลยคือคืออันเนี้ยคือเหตุผลที่ผมบอกว่าผมให้ซาอุ
เออเออที่เรา
เก้าจุดเก้าเก้าแปด คือมันมีอีกสองจุดซึ่งผมว่าตอนนี้ซาอุได้ประสบการณ์ในการเจอกับยักษ์ใหญ่ผมเข้าใจครับว่าเวลาเจอกับทีมใหญ่เนี่ยมันอยากให้เวลามันหมดเหลือเกินจนบางครั้งมันทำในสิ่งที่อาจจะทำให้เราเสียเปรียบได้แต่ผมว่าซาอุและหลายๆชาติจะได้ดูและผมเชื่อว่าจบเกมซาอุคงจะไม่ได้ฉลองอะไรกันเยอะแล้วเพราะว่าแม้ชนะอาเจนยังไม่ได้หมายความว่าจะเข้ารอบต่อไป
ตื่นเต้น เออ อืม อืม
ฉะนั้นเขาต้องมานั่งดูว่าในเกมที่เขาชนะอาเจนได้ มีอะไรที่เขาสามารถจะปรับปรุงได้บ้าง
ปรับปรุงอืม
นะครับก็จริงๆมันมีอยู่อีกบางจุดที่ผมเห็นแล้วผมว่ามันไม่ค่อย ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ นะฮะที่อยู่ดีแฟนบอลซาอุเนี่ยตอนจบเกมไปทำท่าสู้ ไปทำกวนใส่แฟนอาเจนน่ะ
อืม
คือผมมองว่าผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่เนี่ยคุณควรจะเข้าไปจับไม้จับมือตบไหล่แล้วบอกเอ้ยกู๊ดเกม คือผม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทะเลาะกันไงหมายถึง
คือผมไม่ชอบเอฟ ซี ที่แบบเวลาชนะอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วเนี่ยคือฝ่ายอาเจนคงจะหัวใจวายพอไปแล้วนะครับ
อืม
ฉะนั้นนะผมว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับเป็นอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งเราพัฒนาได้เราจะชนะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตามเนี่ยเราต้องมีศักดิ์ศรีและความเป็นคนพอที่จะเฮ้ย เกมหน้าเอาใหม่นะอาเจนสู้ๆนะวันนี้ขอบคุณกู๊ดเกมคือมันดีกว่าอยู่ดีว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือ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 ผมมองว่ามันไม่ใช่และนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้กีฬาในบางมุมเป็นเหมือนยาพิษ แล้วก็มีภาพคนบางคนที่เหมือนกับพอบอลชนะเสร็จปุ๊บคุณเห็นไหมผมไม่อยากเอาภาพมาออก ทำลายข้าวของในบ้านตัวเองทุบประตูพังขนประตูออกนอกบ้านคือ
โอ้ จริงเหรอ
สุดท้ายมันเป็นแค่เกมครับแล้วหลังๆคุณก็จะมา
ขนาดนั้นเลย
เสียใจ
อืม
ภายหลัง มีสามีภรรยาหลายคนเลิกกันเพราะว่าฟุตบอล คุณรู้ไหมว่าฟุตบอลเนี่ยนัดพวกนี้จะทำให้ประชากรเพิ่มเยอะสุด ความดีใจที่แบบบ้าบอหลุดหลุดโลกเนี่ย สมมุติชนะเกมใหญ่ๆเซ็กซ์จะเกิดขึ้นคืนนั้น
อืม
เวลาบอลเราชนะเวลาแชมป์บอลโลกและคนที่เลิกส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่น่าตัดสินใจหลั่งในไม่น่าตัดสินใจมีลูกในวันที่บอลมันชนะเลยเพราะมันเป็นความ
อืม
มันเป็นความเฮชั่ววูบแต่มันจะนำมาพร้อมกับความสัมพันธ์ความรับผิดชอบ หรือการต่อสู้การทะเลาะการหย่าเยอะแยะมากมายฉะนั้นผมบอกว่าเวลาจะดูบอลขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยอย่าไปอินอะไรกับมันเยอะ นะครับแล้วสุดท้ายอยากให้ดูรูปนี้เป็นการปิดท้ายเป็นว่าเป็นรูปที่ประทับใจมาก
เออดูรูปนี้
กล้องมาดูชัดๆนะฮะอันนี้มีคนส่งในเน็ตมาให้ดูเจ๋งมากเลย
เออ
คือเป็นแฟนซาอุดิอาระเบีย คือผมผมชอบนะแล้วผมก็เพิ่งมาบรรลุทีหลังว่าการที่เราไปเชียร์ทีมไกลตัวอย่าง อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีหรือบราซิลอาร์เจนซึ่งเราไม่ได้มี connection ไม่ได้มีสายใยสะพานอะไรกันเลยเนี่ย ในขณะเดียวกันผมเชื่อว่าคนไทยมีความใกล้ชิดกับญี่ปุ่นกับเกาหลีกับจีน อะไรเยอะกว่า ฉะนั้น อย่างที่ผมบอกมาวันนี้ เราฝันได้ เยอรมัน สามารถแพ้เกาหลีใต้ได้ อาเจนสามารถแพ้ซาอุได้ ฉะนั้นไทยต้องฝันใหม่ ฝันให้ไกล และตอนนี้คุณชอบอะไรใครคุณน่าจะใส่เสื้อทีมชาติไทยใส่เสื้อสโมสรไทยแล้วคุณไปปักโรนัลโดหรือเมสซี่มันจะทำให้คุณเป็นแฟนบอลที่เหนือชั้นขึ้นมาอีกขั้นซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นช็อตเด็ด ของซาอุเลย นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้คุณมีอะไรอยากจะ เปิดใจถามไหม
คืนนี้คืนนี้คืนนี้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นกับเยอรมัน
โอ้ผมว่าผมว่าตอนแรกคือมันมีข้อดีข้อเสีย ผมเชื่อว่าตอนนี้ในแคมป์ญี่ปุ่นเนี่ยคงจะมีการปลุกใจกันว่าซาอุดิอาระเบียสกอร์เดสคือซาอุสุดยอดมาก
อืม
ชนะอาร์เจนได้ผมว่าน่าจะเป็นการปลุกขวัญและกำลังใจให้กับทีมที่ไม่ใช่ทีมใหญ่
อืม
แต่ในขณะเดียวกันผมกลัวอินซีอินซีเด็กผมใช้คำนี้เพราะว่า
อืม
เยอรมันชุดนี้มากกว่าครึ่งทีมไม่เคยเล่นบอลโลกมาก่อน
อ่า
ฉะนั้นเยอรมันก็จะต้องโดนโค้ชพูดว่าเฮ้ย เมื่อวานอาร์เจนโดนซาอุนะพวกคุณอย่าไปดูถูกญี่ปุ่นนะ
ใช
นักบอ่ลญี่ปุ่นหลายคน อยู่ในยุโรปอยู่ในเยอรมันนะ
เก่งนะครับ
ฉะนั้นผมบอกเลยครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ไม่ควรพนันเยอะที่สุด เพราะถ้าเกิดคุณมองในแง่ของญี่ปุ่นญี่ปุ่นตอนนี้เฮ้ยซาอุทำได้เราเจ๋งกว่าซาอุเราก็ต้องทำได้เยอรมันก็บอกว่าเฮ้ยอาร์เจนพลาดได้
อืม อืม
เราจะพลาดได้อย่างไรสถานการณ์มันเหมือนกับอะไรคุณรู้ไหม
อะไรคะ
ป่า
ฮะ
ป่า
เดี๋ยว กว่าพี่จะออกเสียงได้ ป่า
มาใกล้ได้พี่ อันนี้คือสัจธรรม นี่หน้าสดนะเนี่ย
ใกล้พอไหม
ทุกเช้า ที่แอฟริกาเนี่ย จะมีกวางตัวหนึ่ง ตื่นขึ้นมาแล้วคิดว่า วันนี้ ฉันต้องวิ่งให้เร็วกว่าสิงโตที่วิ่งเร็วที่สุดเพื่อจะอยู่รอด ในขณะเดียวกันก็จะมีสิงโตตัวหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดว่า วันนี้ ฉันต้องวิ่ง ให้เร็วกว่ากวางที่วิ่งช้าที่สุด
อืม
สัจธรรมของเรื่องนี้ก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นนักล่า หรือนักถูกล่า คุณหยุดวิ่งไม่ได้
อืมนี่มีถอยด้วยนะ <laughs> อ่ะฝากถึงช่องเราหน่อยอย่าลืม
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีวงในมาแจ้งผมว่า รายการไหนก็ตามเนี่ยที่เป็นประโยชน์ เยอะๆ จะมีการมองเห็นไม่เยอะเท่าพวกแบบ โชว์เนื้อ เต้นโดยเฉพาะเต้นที่อะไรที่มันเป็นเป้าลงมาเนี่ย
เออ วิวแล้วถ้างั้นเทปหน้าเดี๋ยวพี่แชมป์ถอดเสื้อ
ผมมีจุดยืนผมมีจุดยืนที่แข็งแกร่งกว่านั้น
พูดเล่นพูดเล่น
คนเราไม่ควรออกรบกับสิ่งที่อยู่ในใจตัวเอง
อืม
You shouldn't go to war within yourself ฉะนั้นผมก็ไม่เปลี่ยนหรอกครับ เพราะผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่ แต่สิ่งที่หลายคนบอกว่า เฮ้ย รายการของรายการของคุณแชมป์เนี่ยมันดี ฉะนั้นถ้ามันดีก็ฝากด้วยนะครับ TikTok Instagram Twitter แล้วก็ YouTube ChampJudPai และในช่อง ChampJudPai ตอนนี้ผมมีคลิปดีๆเยอะมากเลย เป็นคลิปล่าสุดที่นักร้องแรปเปอร์หมื่นล้าน นักร้องที่ออกแบบจนหลุยส์วิตตงไนกี้อาดิดาสต้องจ้างเขาไปออก จนตอนนี้เป็นแรปเปอร์หมื่นล้าน แต่เขาไปพูดความจริงอะไรบางอย่าง ผมเชื่อว่าสังคมสนใจ จนตอนนี้จากหมื่นล้านไปเหลือแค่พันล้าน มันเกี่ยวกับเงิน มันเกี่ยวกับความเก่ง มันเกี่ยวกับความดัง มันเกี่ยวกับนักธุรกิจ มันเกี่ยวกับการเมือง เข้าไปดูครับที่ ChampJudPai แล้วผมขอฝากจริงๆนะครับ ใครไม่อยากพลาดคลิปเข้าไปชม like share subscribe สมัครไม่พอ คุณต้องไปกดกระดิ่ง ดิ่งไม่พอต้องเป็นดิ่ง สีดำตัวบนสุด เพื่อคุณจะไม่ได้พลาดอะไรที่เด็ดต่อชีวิตคุณ
แล้ววันพฤหัสพรุ่งนี้เจอกันที่ช่อง พี พี ที วี
พรุ่งนี้จะเป็นปรากฏการณ์อีกนะครับ ผมได้ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของรายการผม เพราะผมอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ผมเปลี่ยนในสิ่งที่หลายคนบอกว่ามันเป็นจุดแข็งของผม ผมเปลี่ยนเพื่อผม ผมเปลี่ยนเพื่อคุณ หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้บทใหม่ของรายการกีฬาตัวพ่อ พรุ่งนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที เจอกัน ผมรักคุณ ฝันให้ไกล ฝันให้ใหญ่ บางชาติฝันเป็นแชมป์โลก บางชาติบอลโลก ยังรออยู่
ฝันให้ใหญ่ไงต้องถ่ายตั้งแต่นี่ <laughs> โอเค
อันนี้ใหญ่อยู่แล้วไหมครับพอแล้ว